มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สารวัตรแบงค์ยังไม่เสียชีวิต เวรเปลเผยนาทีชีวิตสารวัตรแบงค์ตอนมาถึงที่โรงพยาบาล จากกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวเปิดภาพจากกล้องวงจรปิด วินาทีเกิดเหตุการณ์ในหน่องลูกน้องของนายประวินจันทร์คล้ายหรือว่ากำนันนกใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรแบงค์จนเสียชีวิตระหว่างงานเลี้ยงภายในบ้านของกำนันนกนะคะ สำหรับชนวนการก่อเหตุครั้งนี้บิ๊กโจ๊กระบุว่าสารวัตรสิวเข้ามายังงานเลี้ยงไม่นานนักก็เกิดเหตุยิงขึ้น ซึ่งประเด็นหลักก็คือกำนันนกไม่พอใจการทำงานของสารวัตรสิวที่กวดขันเรื่องของรถบรรทุกน้ำหนักเกินประกอบกับขอย้ายลูกน้องสารวัตรสิวก็ยังปฏิเสธ ส่วนประเด็นการดวลเหล้าแพ้นั้นเป็นเรื่องรอง ล่าสุดทางด้านสำนักข่าวดังได้เปิดเผยว่าพูดคุยกับเจ้าของเวรเปลในวันเกิดเหตุนะคะ ที่เป็นคนเข็นสารวัตรแบงค์เข้าห้องฉุกเฉิน ถึงความจริงที่มาของสารวัตรแบงค์ไปถึงโรงพยาบาลเสียชีวิตแล้วหรือยัง โดยทางด้านเวรเปลได้กล่าวว่าตำรวจที่มามีอาการตกใจกันหมดทุกคน ทางพนักงานได้ถามว่าโดนอะไรมา ทางตำรวจก็บอกว่าโดนยิงมา ส่วนสารวัตรแบงค์มาแบบยังไม่ได้มีการปฐมพยาบาลมา เท่าที่ประเมินสารวัตรแบงค์ยังไม่เสียชีวิต แต่อาการค่อนข้างโคม่า สารวัตรแบงค์ยังไม่เสียชีวิตเวรเปลเผยนาทีชีวิตของสารวัตรแบงค์ตอนมาถึงโรงพยาบาลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ